คือผลงานที่ผมวาดไปเมื่อกี้นะฮะผมใช้หัวศิลป์ในการสร้างสรรค์ <laughs> ใช้ความครีเอทีฟขั้นสูงสุดนะฮะสูงสุดเลยนะ แต่ละคนนี่คืออะไรเนี่ย สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมเองมิสเตอร์อัครเดชก็วันนี้นะฮะเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Pixel Painter กันอีกแล้วนะครับผมหวังว่าคงจะยังไม่เบื่อกันนะฮะเพราะว่าเร็วๆนี้ฮะผมจะมีโปรเจกต์ใหม่นะครับสำหรับเกมนี้ซึ่งรับรองฮะโปรเจกต์นี้สนุกแน่นอนแต่ว่ายังจะไม่ใช่ EP นี้แน่นอนครับทุกคนเพราะว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มโปรเจกต์นั้นวันนี้ผมจะมาวาดทุกอย่างให้เป็นมาสคอต Kutcha Wants2playz ครับทุกคน เอ๊ะเดี๋ยวพี่เคยวาดไปแล้วนี่มาสคอตพี่คชาไม่ใช่นะครับผมนั่นคือมาคารอฟนะฮะเป็นตัวแทนมาสคอตคชาอีกหนึ่งตัวใน Roblox เนาะแต่วันนี้เราจะมาวาดมาสคอตหลักของเขานะฮะซึ่งแน่นอนฮะมาสคอตนี้เราจะวาดให้แบบหล่อเท่ไปเลยนะฮะทุกคนโดยไม่มีการแกล้งใดๆเกิดขึ้นใช่แล้วแต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะฮะทุกคนอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มิสเตอร์อัครเดชด้วยนะครับผมโอเคฮะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า โอเคเราก็มาอยู่ห้องแรกกันแล้วนะฮะโจทย์ก็คือปลาฉลามเดี๋ยวเราจะวาดให้แบบหล่อเท่เลยนะฮะสำหรับรูปนี้ปลาฉลามเนาะ ไม่มีการแกล้งใดๆทั้งนั้นนะฮะเรามาเริ่มกันเลยฮะ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่โจทย์แรกกันแล้วนะฮะโจทย์ก็คือปลาฉลามเนาะต้องบอกเลยนะฮะว่าภาพนี้ผมจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ขั้นสูงสุดนะฮะผมจะวาดเป็นคชานะฮะกำลังเล่นกับฉลามใต้ทะเลเนาะก็แบบว่าเหมือนกับว่าเขาเป็นเพื่อนกับฉลามเล่นแบบสนุกสนานเลยอะไรประมาณนั้นเลยนะฮะสัตว์ดุร้ายไม่จำเป็นต้องดุร้ายเสมอไปฮะบางทีสัตว์ก็เข้ากับมนุษย์ได้ดีใช่แล้วภาพนี้เป็นมิตรภาพระหว่างคนกับฉลามนะฮะส่วนลายเส้นที่ผมจะใช้ในภาพนี้ก็จะเป็นลายเส้นที่ผมวาดภาพประกอบในช่องคชาเลยนะฮะเพื่อเป็นการวอร์มมือนะฮะเราจะใช้ลายเส้นที่เราคุ้นเคยที่สุดส่วนสีก็เช่นกันนะครับภาพนี้คงไม่ต้องบอกอะไรมากก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ โอเคฮะเสร็จแล้วเป็นไงสวยไหม <laughs> ฉลามผมนะฮะอุ้ยอันนี้ฉลามสวยมากผมให้ภาพนี้นะฮะ คือผลงานที่ผมวาดไปเมื่อกี้นะฮะผมใช้หัวศิลป์ในการสร้างสรรค์ <laughs> ใช้ความครีเอทีฟขั้นสูงสุดนะฮะสูงสุดเลยนะเพราะงั้นผมให้ภาพนี้แล้วกันนะชุบแป้งทอดสวยมากอุ้ยห้องนี้คนวาดเก่งเยอะนะเนี่ยผมให้ภาพนี้นะฮะสองภาพนี้สูสีกันมาก ทำไมฉลามสามภาพนี้มันดูน่ารักจังอะผมให้ภาพนี้นะฮะ นี่ชุบแป้งทอดต้องให้แล้วนะฮะ และเราก็ได้ผู้ชนะแล้วนะฮะสำหรับโจทย์แรกปลาฉลามไม่ใช่เล่นๆนะฮะชุบแป้งทอดเนี่ย <laughs> ทำไมผมชอบชื่อ <laughs> โอเคฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปรอดูโจทย์ต่อไป ผมโหวตให้ภาพนี้ได้ไหม โหวตให้ภาพเนี่ย โอเคฮะแล้วโจทย์ต่อไปก็คือเม่นทะเลนะตอนนี้ผมยังอยู่ห้องเดิมนะทุกคนเพราะว่าห้องนี้คนวาดเก่งนานๆเราจะเจอคนมีฝีมือนะฮะเราจะไม่พลาดโอกาสนี้แน่นอนโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะทุกคน โอเคครับแล้วก็มาถึงโจทย์ที่2นั่นก็คือหอยเม่นซึ่งหอยเม่นมันก็วาดง่ายอยู่แล้วเนาะเพราะงั้นผมจะใช้ฉากเข้ามาประกอบช่วยนะฮะเพื่อให้ภาพมันดูมีอะไรมากขึ้นส่วนภาพนี้นะฮะผมจะใช้เทคนิคการลงสีไปเลยนะฮะสำหรับฉากกับหอยเม่นแล้วก็เราจะเอาหน้าคชาฮะมาแปะโง่ๆตรงหอยเม่นเลย <laughs> เพราะว่าคิดไม่ออกจริงๆนะฮะว่าจะวาดยังไง วาดคชาให้เป็นหอยเม่นเนี่ยเพราะหอยเม่นมันก็เป็นหนามๆแล้วเนาะ ต้องตั้งใจภาพนี้เป็นพิเศษนะฮะลองวาดแบบตั้งใจดูแต่ก็มันจะมาขัดไอ้ตรงไอ้เจ้าหน้าคชาอยู่ตรงกลางหอยเม่นนี่แหละ <laughs> ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับภาพนี้เดี๋ยวเราไปรอดูกันฮะว่าภาพนี้จะออกมาเป็นยังไง โอเคฮะเสร็จแล้วเม่นทะเลแต่ละคนนี่คืออะไรเนี่ยเลือกไม่ถูกจริงครับผมให้ภาพนี้นะโอ้ชุบแป้งทอดอีกแล้วคนคนนี้หยุดเขาไม่อยู่จริงๆฮะโอเคอันนี้ผมให้ภาพนี้นะทำไมเขาวาดเม่นทะเลเหมือนกันจัง <laughs> แล้วมาดูเม่นทะเลผม <laughs> รู้นะว่าอ่าน อันนี้ป่าดีโมกับเม่นทะเลผมให้ภาพนี้แล้วกันนะ เอ้าชุบแป้งทอดหายว่าแต่ ผมให้ภาพนี้นะฮะเดี๋ยว กันนะ ไม่ใช่แล้วแบบนี้ไม่ใช่แล้ว <laughs> ถูกใจอะไรภาพแบบนี้กันนะฮะโอเคฮะทุกคนสำหรับภาพนี้นะฮะชนะไปนะฮะ <laughs> ชนะแบบงงๆด้วยนะประเด็นโอเคฮะเดี๋ยวเรามารอดูภาพต่อไปจากห้องนี้กันดีกว่า โจทย์สุดท้ายฮะทุกคนรูปโจทย์นี้ ผมน่าจะวาดเป็นรูปถ่ายนะฮะใช่ละโจทย์นี้ง่ายๆนะฮะเพราะงั้นเรามาเริ่มกันนะทุกคน โอเคทุกคนเราก็เดินทางมาถึงโจทย์ที่3กันแล้วนะฮะนั่นก็คือโจทย์รูปต้องบอกเลยว่าโจทย์นี้อิสระมากครับทุกคนคือเมื่อพูดถึงรูปแล้วเรากำลังวาดรูปซึ่งแน่นอนฮะทุกคนจะวาดเป็นรูปอะไรก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกแน่นอนฮะสำหรับโจทย์นี้แต่สำหรับโจทย์นี้นะฮะผมจะวาดเป็นกรอบรูปเนาะเป็นภาพผมกับคชานะฮะยืนด้วยกันผมก็จะวาดภาพนี้นะฮะเพื่อแสดงถึงมิตรภาพระหว่างเราสองคนนะฮะทุกคนบอกเลยว่าถ้าเจ้าตัวมาเห็นภาพนี้ต้องซึ้งน้ำตาแตกแน่นอนนะทุกคนซึ้งในมิตรภาพนะฮะที่ผมวาดภาพนี้ให้แก่เขาประมาณนั้นนะฮะภาพนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมาก <laughs> โอเคฮะภาพนี้จะออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมกัน <laughs> มิตรภาพอันแน่นแฟ้น <laughs> ผมดูแต่ละคนผมให้ภาพนี้นะฮะมิตรภาพอันแน่นแฟ้นเมื่อกี้ บอกเลยฮะด้วยรักและศรัทธา <laughs> ด้วยรักและศรัทธา โตมันต้องให้เขาแล้วนะฮะสวยมากเขาวาดได้ไงเนี่ยภายใน10 นาที โอเคให้คนดังนะฮะ โอ้อายอ่ะ บอกเลยว่าอายมาก มันมาเทียบแบบภาพข้างๆนี่คืออายมากๆแล้วมันเดี๋ยว ได้เหรอมันได้เหรอภาพนี้ดิภาพนี้ทุกคนภาพ เข้าใจนะฮะทุกคนคงชอบมิตรภาพอันแน่นแฟ้นระหว่างผมกับคาชา <laughs> <laughs> ผมขอโทษ โอเคฮะเรามาสรุปกันเลยดีกว่า ก็สำหรับวันนี้นะฮะวาดไป 3 ภาพชนะไป 2 เนาะถือว่าประสบความสำเร็จแบบงง <laughs> งงมาก และตอนนี้ฮะทุกคนผมมีอยู่ 200 เพชรฮะ จากคลิปที่แล้วคือลืมซื้อเสื้อนะฮะ เพราะงั้น วันนี้ฮะทุกคนช็อปแหลกไหนดูซิขาดอะไรมั่งอุ๊ยผมอันนี้น่าจะเป็นผมอันสุดท้ายปะซื้อนะฮะดูซิแล้วก็มีผมอันนี้ด้วยซื้อนะฮะ แล้วก็เสื้อผ้า ซื้อ แล้วก็ซื้อไป โอเคฮะทุกคนและตอนนี้ผมก็ทำการซื้อเสื้อผ้าครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะตบมือหน่อย แม่ภูมิใจจริงๆ และตอนนี้เราก็จะแต่งตัวได้ครบทุกชุดแล้วนะทุกคนโอเคฮะเอาเป็นชุดนี้ก่อนละกันเซรามูนโอเคฮะแล้วเราก็ไปที่เฉลียงนะฮะ รู้สึกว่าตอนนี้ผมวาดครบ100ภาพแล้วนะจากภาพแรกถึงภาพ100นะฮะตอนนี้เราวาดครบ100ภาพแล้วแล้วเดี๋ยวไว้ครั้งหน้านะฮะผมจะมานำเสนอภาพ100ภาพที่ผมวาดทั้งหมดแล้วกันเนาะเดี๋ยวเรามารอดูกันฮะเมื่อเรามีเพชรเหลือไม่ได้เลยภาพนี้มิตรภาพแน่นแฟ้นผมต้องโปรโมทภาพนี้นะฮะ <laughs> และทุกคนล่ะฮะชอบภาพไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างฮะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ